วันนี้มาคุยเรื่องอะไรดี เรื่องที่อยากจะเล่าให้คุณผู้ฟังได้ฟังในวันนี้ก็คือ เรารู้สึกมีทิฐิมานะกับทรัพย์สิน อสังหาริมทรัพย์ สังหาริมทรัพย์ข้าวของที่มีตำหนิ มีรอย มีร่องรอยของความรู้สึกที่ไม่ดีของเรา อ่ายกตัวอย่างให้ฟัง สมมุติว่าเรามี Fortuner สีขาวสักคันหนึ่งค่ะ ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับสามี จนมาวันหนึ่ง Fortuner สีขาวคันนี้ สามีเราก็ได้นำพาหญิงอื่นขึ้น และทำให้ตัวเรามีความรู้สึกว่า ความรู้สึก Fortuner คันนี้มีตำหนิ บ้านหลังนี้เคยร่วมหลับนอนอยู่กินฉันสามีภรรยากัน สามีนำพาหญิงอื่นเข้าบ้านยกย่องสรรเสริญ เราจะมีความรู้สึกบ้านหลังนี้มีตำหนิ ข้าวของทุกอย่างมีตำหนิ ผู้หญิงคนนี้อาศัยอยู่อำเภอนี้ ผู้หญิงคนนี้เป็นคนจังหวัดนั้น ในใจเราก็จะเกิดตำหนิ อ่า วิธีแก้ตำหนิค่ะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เวลาที่เราซื้ออะไรก็ตามที่มันอยู่กับเรา อยู่จนกว่าเราจะพึงใจที่จะขายไป เขาเรียกว่าของนั้นคือของของเรา หรือของที่เราพึงมี แต่ไม่มีของชิ้นไหนที่เป็นนิรันดร เพราะฉะนั้นมีวิธีแก้เคล็ดค่ะ ง่ายๆ และไม่ยุ่งยากมากมายนัก อืม คุณควรนะคะนำน้ำมาผสมน้ำหอมในผอบ ในอะไรก็ได้ที่เป็นอุปกรณ์ที่คุณพึงพอใจ เพราะการจะไปทำลายข้าวของจะขายไปหรือทิ้งไปเสียในสิ่งเหล่านี้เป็นการทำร้ายชีวิตตัวเอง วิธีแก้ง่ายๆค่ะ ถ้าหากเป็นบ้านนะคะ ก็ให้นำใบส้มโอนะคะ เก้าใบค่ะ มาใส่ไว้ในน้ำที่ใส่น้ำหอมเรียบร้อยแล้ว แล้วราดหน้าบ้านสามครั้งค่ะ ถ้าเป็นรถนะคะ ให้ราดหน้ารถสามหนค่ะ ถ้าเป็นข้าวของให้ปะพรมสามครั้ง แล้วอัปมงคลทุกทุกอย่างจะหายไป เราจะกลับมารักของดังเดิมได้ ทำเพื่อความสบายใจ ใช้วิจารณญาณในการฟังค่ะ